ก๊อกก๊อกก๊อกสวัสดีค่ะช่องผ้าไหมสุรินทร์กับไกด์แพทค่ะคลิปนี้เป็นการถ่ายผ้าไหมสุรินทร์ค่ะมาแล้วค่ะพักผ่อนสำหรับการผ่าตัดก็เดี๋ยวจะต้องไปผ่าตัดเดือนหน้าต่อแต่นี่ใครอยากได้ผ้าไหมสุรินทร์ค่ะ 0812571709 เอาปากกามาจดไว้เลยค่ะ 0812571709 โทรหรือว่า ID Line เบอร์นี้สำหรับใครที่สนใจคลิปนี้ออกอากาศวันที่ 26 กรกฎาคม 2566 ขายถึงนะคะจดไว้คลิปนี้ค่ะขายถึงวันที่ 3 สิงหาคม 2566 เท่านั้นใครที่มาชมคลิปนี้หลังจากนั้นไม่ต้องโทรมาค่ะเราจะส่งคืนร้านค้านำมาโพสต์ใหม่คลิปนี้ 20 ผืนราคา 1,900 บาท 1,950 บาทต่อ 1 ผืนค่ะเดี๋ยวเรามาชมกันในเบอร์ที่ 1 กันเลยนะคะเพราะฉะนั้นไกด์แพทย์จะรันนำเบอร์รีบนะคะดูแล้วก็บอกว่าเป็นเบอร์อะไรสีอะไรนะคะเบอร์ 1 ค่ะเป็นลายประตูวังค่ะนี่คือเบอร์ 1 นะ นี่เบอร์ 1นี่คือประตูวัง นี่นะคะประตูวังท้องผ้าสีฟ้าค่ะ นี่สำหรับเบอร์ 1 ค่ะสนใจเบอร์ 1 ทักมานะคะเบอร์ 1 ต่อไปเป็นเบอร์ 2 ค่ะ เบอร์ 2 คลามเคมีค่ะ เบอร์ 2 คลามเคมีนะ นี่ค่ะเบอร์ 2 นี่เบอร์ 2 นะคะ เบอร์ 2 ให้ดูแค่นี้นะคะสนใจดูหลังไมค์ add ไลน์ได้ถ้าเกิดว่าสนใจนี่คือเบอร์ 2 ค่ะ ต่อไปเป็นเบอร์ 3 ค่ะเป็นสีดำค่ะเป็นลาย พุ่มข้าวบินค่ะเบอร์ 3 ค่ะ เบอร์ 3 นะเบอร์ 3 นี่ค่ะ เบอร์ 3 สวยไหมคะ แบบนี้เลย แบบนี้เลยค่ะเบอร์ 3 นะ ต่อไปเป็นเบอร์ 4 ค่ะ เบอร์ 4 ท้องผ้าจะเป็นสีดำนะคะ เบอร์ 4 ค่ะมีเชิงบนนะคะ มีเชิงล่างเป็นรูปช้างค่ะเบอร์ 4 ท้องผ้าสีดำค่ะ นี่คือเบอร์ 4 ค่ะท้องผ้าสีดำนะคะ นี่คือเบอร์ 4เบอร์ 4 สวยไหมคะเบอร์ 4 ค่ะ ต่อไปเป็นเบอร์ 5 ค่ะเบอร์ 5 เป็นลาย นพเก้าท้องผ้าเม็ดมะขามค่ะเบอร์ 5 นี่นะคะเบอร์ 5 ดูเบอร์ 5 นี่เบอร์ 5นี่ค่ะเบอร์ 5นี่นะคะเบอร์ 5สวยไหมคะเบอร์ 5 เม็ดมะขามนะคะเบอร์ 5 นพเก้าค่ะ ต่อไปเบอร์ 6 ค่ะเบอร์ 6 เป็นลาย อะไรไม่รู้เบอร์ 6 นะคะเบอร์ 6 นะคะนี่คือเบอร์ 6 ค่ะเบอร์ 6 เบอร์ 6 ค่ะ ท้องผ้าจะเป็นเปลือกมังคุดค่ะ เบอร์ท้องผ้าสีเปลือกมังคุดเปลือกมังคุดนะคะ นี่คือเบอร์ 6 ค่ะ นี่คือเบอร์ 6 นะคะ สวยทุกผืนค่ะ เบอร์ 6 ค่ะ ต่อไป เบอร์ 7 นะคะ เบอร์ 7 มี 2 ผืนค่ะ เป็นลาย เขาเรียกว่าอะไร เป็นลาย นาคีค่ะ เบอร์ 7 นะคะ บอกว่า 71 กับ 72 นะคะ มี 2 ผืนค่ะ ไม่ต้องแย่งกันนะ ใครอยากได้เบอร์ 7 ค่ะ นี่คือเบอร์ 7 ลายนาคีค่ะ ท้องผ้าสีเม็ดมะขามนะคะ นี่คือนาคีสวยทุกผืนค่ะ นี่คือเบอร์ 7 นะ มี 2 ผืนไม่ต้องแย่งกัน นะคะ เบอร์ 7 นะ ต่อไปเบอร์ 8 เบอร์ 8 ลายนางสนมก็มี 2 ผืนค่ะ ให้คุณผู้ชมเลือกว่า ไม่ใช่เลือกค่ะ มีเหมือนกันเพียงแต่ว่าใครมาโทรมาช้าก็จะได้ผืนที่ 2 เพราะว่าลายเขาทอมาเขาตัดนะคะ เป็นเบอร์ 8 เป็นลายนางสนมค่ะ เบอร์ 8 นะ นี่คือนางสนมค่ะ นี่คือนางสนมนะเบอร์ 8 ค่ะ เนี่ยเชิงล่างจะเป็นดอกพิกุลนะคะ นี่คือเบอร์ 8 สวยไหมคะ สวยทุกผืนนะคะ เบอร์ 8 มี 2 ผืนนะ ต่อไปเบอร์ 9 เบอร์ 9 ก็มี 2 ผืนค่ะ เบอร์ 9 ก็มี 2 ผืนนะ เบอร์ 9 ค่ะ เบอร์ 9 ก็คือดูนะคะ ความชอบให้เลือกเองว่าชอบแบบไหน เบอร์ 9 นางสนมเหมือนกันค่ะ เบอร์ 9 มี 2 ผืนค่ะ 91 กับ 92 นี่คือเบอร์ 9 ค่ะ นะคะ เบอร์ 9 เบอร์ 9 ค่ะ เบอร์ 9 สวยไหม นี่ค่ะ เบอร์ 9 ต่อไปเบอร์ 10 ค่ะ เบอร์ 10 มี 20 ผืนนะ ชมให้จบคลิปค่ะ ไม่ต้องรีบค่ะ เบอร์ 10 ค่ะ เบอร์ 10 เป็นสีงาช้างค่ะ เบอร์ 10 เบอร์ 10 นะคะ มีเชิงบนเชิงล่างค่ะ เบอร์ 10 นี่นะคะ เบอร์ 10 เบอร์ 10 เบอร์ 10 เป็นนพเก้าล้อมนาคน้อย เบอร์ 10 นะคะ เบอร์ 10 สีงาช้างค่ะ เบอร์ 10 สีงาช้าง นี่นะคะ นี่เลยค่ะ เบอร์ 10 สีงาช้างนะ ต่อไปเบอร์ 11 ค่ะ เบอร์ 11 เบอร์ 11 ลายเต่างับสีม่วงค่ะ เบอร์ 11 ลายเต่างับสีม่วง นี่ค่ะ เบอร์ 11 ลายเต่างับสีม่วงค่ะ ลายเต่างับสีม่วงค่ะ สวยมากเต่างับสีม่วงค่ะ นี่ค่ะ เต่างับสีม่วง ต่อไปเบอร์12ค่ะ เบอร์12ลายดอกมะเขือ เบอร์12ลายดอกมะเขือค่ะ เบอร์12ลายดอกมะเขือท้องผ้าจะเป็นม่วงค่ะตรงเนี้ยจะเป็นม่วงเนี่ย ตรงเนี้ยจะเป็นม่วง คุณผู้ชมดูนะ ลายดอกมะเขือ ให้ดูค่ะให้ดูใหม่เบอร์12นะลายดอกมะเขือ นี่ค่ะ สวยไหมคะดอกมะเขือ สวยทุกผืนค่ะ ค่ะต่อไปเบอร์13เป็นโทนสีส้มค่ะ เป็นลายเต่าน้อยค่ะเบอร์13เบอร์13เบอร์13ค่ะ เต่าน้อยค่ะเบอร์13ค่ะ นี่คือเบอร์13เต่าน้อยเชิงล่างเป็นต้นสนแล้วก็มีรูปช้างค่ะเบอร์13ค่ะสวยมาก เห็นไหมคะสวยไหมคะ นี่ค่ะเบอร์13ค่ะ ต่อไปเบอร์14ค่ะ เบอร์14ลายเต่าน้อยเอ้ยไม่ใช่เบอร์14ลายร้อยดาว เบอร์14ลายร้อยดาว นี่ค่ะร้อยดาวเบอร์14ร้อยดาวค่ะ นี่นะร้อยดาว นี่ค่ะร้อยดาว สวยมากเบอร์14ร้อยดาวค่ะ นี่นะคะร้อยดาว เบอร์14ค่ะต่อไป เบอร์15ค่ะเบอร์15จะเป็นลายนางงามท้องผ้า4เม็ดมะขามค่ะ ท้องผ้า4เม็ดมะขาม นี่นะคะ เชิงล่างจะเป็นแบบนี้ค่ะเบอร์15นี่เบอร์15ค่ะเบอร์15แบบนี้นะคะ ลายนางงามเบอร์15นี่ค่ะเชิงล่างจะเป็นด้านนี้ นี่คือเชิงล่างนะ นี่คือทั้งผืน2เมตรค่ะทั้งหมด2เมตรหมดเลยนะเบอร์15สวยทุกผืนไกด์แพทเลือกมาแล้วค่ะต่อไปเบอร์16ค่ะ เบอร์16ลาย ดอกมะเขือทอเครือสมอค่ะ ดอกมะเขือทอเครือสมอค่ะสวยงามมากค่ะเบอร์16ค่ะ ดอกมะเขือทอเครือสมอค่ะ นี่เลยเห็นไหม สวยมากเลือกมาแล้วค่ะมัดหมี่สวยทอสวยเลือกมาแล้วค่ะเบอร์16ค่ะ ต่อไปเบอร์17ค่ะ เบอร์17นี่เบอร์17นาคน้อย เบอร์17ท้องผ้าเป็น สีดำนะคะเบอร์17นี่ค่ะเบอร์17 เบอร์17แบบนี้ค่ะ เบอร์17เบอร์17นี่คือเบอร์17นะคะ คุณผู้ชมดู เบอร์17นี่ค่ะ สวยมากสวยทุกผืนเลือกมาแล้วค่ะเบอร์17ต่อไปเบอร์18ค่ะเบอร์18เป็นลายร้อยดาวร้อยดาว ร้อยดาวค่ะร้อยดาวนี่ร้อยดาวเบอร์18ค่ะ เบอร์18นี่ เบอร์18ค่ะ เบอร์18นี่ ดูนะเบอร์18สวยไหมคะ สวยทุกผืนค่ะท้องผ้าจะเป็น สีเม็ดมะขามค่ะเบอร์18นะคะ นี่คือเบอร์18ค่ะ ต่อไปเป็นเบอร์19เบอร์19รองบ๊วยค่ะเป็นลายนางงามค่ะเบอร์19นี่คือเบอร์19ค่ะ นี่นะคะเบอร์19อ๋อข้างล่าง นี่คือเบอร์19ด้านบนแบบนี้ค่ะด้านบนแบบนี้นะแล้วก็นี่คือด้านล่างค่ะ นี่คือด้านล่าง นี่เบอร์19ค่ะนี่เบอร์19นะ นี่เบอร์19โอ้จุใจเลยค่ะคุณผู้ชมดูนะคะเบอร์19นี่นะเบอร์19ลายนางงาม สวยไหมคะ ต่อไปผืนสุดท้ายค่ะเบอร์20ค่ะเป็นลายประยุกต์ค่ะผ้าไหมเนี่ยร้อยสีพันลายค่ะถ้าเกิดว่าลายอะไรไม่รู้คือลายประยุกต์เขาสรรสร้างขึ้นมาเองค่ะเบอร์20นะคะ นี่ค่ะเชิงล่างเป็นพิกุลค่ะ นี่คือเบอร์20พื้นจริง นี่ค่ะแบบนี้เลยค่ะ ขอดูสีจริงเทียบได้นะคะ นี่คือเบอร์20ค่ะ เพราะฉะนั้น หมดแล้วค่ะ20 ผืนออกอากาศวันที่26 สิงหาออกอากาศวันที่26 กรกฎาคม 2566 ขายถึงวันที่ 3 สิงหาคมเท่านั้นหลังจากนั้นไม่ต้องโทรมานะคะเพราะไกด์แพทจะเตรียมตัวไปผ่าตัดในรอบที่2ค่ะก็คือราคาต่อผืน 1,950 บาทสำหรับเงินโอนเก็บเงินปลายทางมีค่าใช้จ่ายตามมูลค่าสินค้านะคะทักส่วนตัวมา 0812571709 0812571709 รีบโทรมาใครเห็นก่อนได้ก่อนว่าไกด์แพทใส่เสื้อสีขาวลายนี่นะคะรับเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์14เบอร์18แจ้งมาเลยค่ะคลิปนี้ลาไปแล้วขอบคุณที่ติดตามรับชมรีบชมแล้วก็รีบโทรมาในเวลาไม่เกิน3 ทุ่มของแต่ละวันคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ รออยู่นะคะบ๊ายบาย